สวัสดีกันด้วยจะทำ tier list กันอีกแล้ว ถ้าดูคุณรู้แล้วผมทำ tier list เรื่องอะไร ถ้าถามว่าทำไมมันถึงไม่เข้ากับช่องผมเป็นช่องในเกมเลยก็มันอยากทำอ่ะ ถือว่าได้เป็นอีกซีรีส์นึงแล้วกันทำมาต่อจากโปเกมอน นี่ก็จะ tier เอเลี่ยน Ben10 ภาค original series โอเค ตัวแรกฮีบลาส อันนี้เป็นภาคแรกนะผมต้องทำต่อนะเพราะงั้นผมจะให้มาแค่ A มันก็เก่งไงแต่ว่ามันมีตัวที่เก่งกว่านี้ ไวมัดตัวนี้ผมเฉยๆนะความสามารถมันก็เก่งเลยแต่ว่า ถ้าให้ B ก็โหดไปอยู่กับฮีบาก็ไม่น่าจะใช่ ให้ C ต้องไวมัด
เออ
แต่ว่าเฮดน่าจะเก่งกับฮีบานะเพราะว่าปล่อยเพชรได้ แล้วก็แบบโจมตีด้วยความรุนแรง แต่ว่าถ้าเทียบกับพลังแล้ว ไม่เก่งกับฮีบา เอาทำไงเอาทำไง เอสเล็ก XL ไปอ่ะตอนนี้ผมว่าความเร็วกับการต่อสู้ค่อนข้างเก่ง บลักเลยนะให้ S เลยเดี๋ยว บอกว่ายังไม่ได้ให้แค่ A ก่อนมาเร็ว เกมมาเทอร์ตัวเนี้ย อันนี้ผมได้กับพลังการต่อสู้นะเพราะงั้น ข้อ เกมมาเทอร์อ่อนเพราะการกับพลังการต่อสู้ไอ้เรียกกับพลังความฉลาดก็ไต่เล็งไปอยู่กับไวมัดได้ ฟาร์ม ผมใช้ A ใช่ไหมทำไมไอ้ A มันมีสีสันเยอะเลย เราจะเอาโฟอาร์มาอยู่ระดับ S แล้วกันไม่เอา A พอ สติงไฟตัวเนี้ยผมว่าเก่งกว่าก็เก่งกว่าไว้มันเก่งมาเธอ
เอนะ
แต่มันก็ไม่ได้เก่งเท่า A อะนี่ไงคำแถมให้ A เยอะเกินไป มาเอาไป B ริบจอ ตัวนี้ มันก็เก่งในน้ำไม่ใช่อะ ตัวอื่นนี่สู้บนบกได้มาริบจอก็ รอบ C เลย อัปเกรด ตัวนี้ ถ้าที่มีเทคโนโลยีถ้ามีเทคโนโลยีอยู่อะเอาไป S เลย แต่ว่าถ้ามันสู้กลางป่ากลางดงเนี้ย ก็ให้ A ถือว่าเอา S ไปก่อนแล้วอัปเกรด Growth Freak ตัวนี้ผมว่าเก่งอยู่นะกดฟรีไม่เก่งเลยนะแต่ว่า
ฟรี
ไม่น่าเก่งเท่ากับ A อ่ะ งั้นเอา B ไป ตัวไล่โดนปิวไปไม่ใช่นี่มันแคนนอนโบถ่ายภาพไม่ติดมาก แคนนอนโบนี่ ก็โกงอยู่นะ เอาไปS เอไป A Y Y ก็พลังพืชนะก็เอาไปก็ไปเฉยเอาไป B ใครไม่รู้นี่คือสปีซัมผมมาในตอนในอนาคตอะไม่ต้องยุ่งกับมันหรอกตัวกาก ไม่กลัวจำมาลงกันผมมาดูมานะถ้าเบนไม่ใช้มันจะเก่งกว่านะ
ตัวไหน
เพราะตัวนี้ก็เอาไปมา ซีแล้ว
ตัวไหนมั้ง
อาร์ติโกนาเอเรียนที่ไม่ได้ที่เป็นในปัจจุบันตอนภาคแรกเคยใช้เลยมั้ง อาร์ติโกนาอ่ะ พลังมันก็โกงนะเอาไป A แล้วกัน
บอกชื่อ
เบม ลีฟูเฟอร์อะไรลืมชื่อ ตัวนี้ก็พลังปล่อยคลื่นเสียงใช่ไหม
เป็นรูปอ่ะ
ก็ไปอยู่กับมันหมูสิงสาราสัตว์เดิมอ่ะไป อัพชัก จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ได้ยินชื่อนี้ก็อยากให้เยอะแต่มันแค่กินแล้วก็ปล่อยพลังไปอะ กินปล่อยพลังไปก็
บีครับ
A นะไม่เอา A เอา B ไปสเนโอตัวนี้ก็เฉยๆไปนะแต่ว่าก็ดูเก่งอยู่อะเพราะมันเป็นผ้าสเนโอคือตัวมอมมี่อะ
โอ้
ระดับของมันก็ B ปาเกตไต ที่มันเป็นตระกูลสายฟ้าใช่ไหม น่าจะเก่งกว่าตัวนี้น่าจะพอๆกับตัวเนี้ยแต่มันมีพละกำลังนี่ก็เลยเอาไปให้ B ดิโตให้แก่ความตัวเอเลี่ยนให้แก่ความอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย อย่าคิดว่าแก เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ไอกาย ทำไมชื่อคุ้นๆคล้ายฟอร์กาย มันก็บอกพลังมันก็ปล่อยลำเสียงจากตามีพลังดวงตาดีอะไรอย่างงี้มั้ง A อีกแล้ว เวบิ๊กเอาไปเลย S อัปเกรดเอาเกรดก็ถอยหลังไปเวบิ๊กเก่งสุดเลยในภาคเนี้ย คือใครไม่รู้เวบิ๊กตัวในภาคแรกอะ นี่คือการจัดอันดับครั้งแรก สติ๊กไฟ สติ๊กไฟอยู่ไหน B B save เลย save ไป โอเค save ไป ครั้งหน้าก็จะไปตัดภาคต่อไปนะมันจะได้แคนตันโบผมให้อะไร A เลย ใครอยากเห็นต่อก็ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องอะไรเพื่อนบอกก็เขียนต่อนะมา โอ้ย มาเบนเทน เบนเทน ช่องเราไปแก้ไขทีหลังก็จบคลิปเพียงเท่านี้ อ้าวทีวีถ่ายไปใช้งานไม่ได้ อ้าว อ๋อ